สามารถเรียกร้องค่าเสียหายเอากับนิติบุคคลที่บริหารหมู่บ้านจัดสรรนั้นได้ครับ
เฮ้ยถ้าเราไปเรียกร้องตามไอ้ที่เราว่ามาเนี่ยแล้วปรากฏว่าเขาไม่ยอมจ่ายอ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอยู่กับผมพลแล้วก็อยู่กับทนายสามารถกับรายการคุยกันได้ที่เราจะหยิบยกเรื่องราวต่างๆที่เพื่อนๆเข้ามาปรึกษาที่แฟนเพจทนายสามารถนำมาพูดคุยกันนำมาหาทางออกไปด้วยกันครับ สำหรับวันนี้จะเป็นเรื่องราวอะไรครับทนายครับ
ครับสำหรับวันนี้ก็สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสุนัขจรจัดนะครับก็มีคนสอบถามเข้ามาว่าถ้าถูกสุนัขจรจัดกัดหรือว่าได้รับความเสียหายจากสุนัขจรจัดเนี่ยสามารถแจ้งกับใครหรือสามารถที่จะไปเรียกร้องเอากับใครได้บ้างครับเดี๋ยววันนี้เรามารู้กันครับ
สำหรับเรื่องราววันนี้โดนหมาจรกัดฟ้องเอากับใครถือเป็นเรื่องราวสุดคลาสสิกครับเกิดขึ้นบ่อยชาวบ้านเนี่ยโดนเป็นประจำเลยอย่างภาพข่าวล่าสุดเนี่ยครับก็คือมีการโดนหมาจรกัดชาวบ้านโทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่สุดท้ายเนี่ยก็มีการโยนกันไปโยนกันมาก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนนะครับว่าการโดนหมาจรกัดเนี่ยควรจะไปแจ้งใครก่อนทนายครับสำหรับเวลาที่โดนหมาจรจัดกัดหมาไม่มีเจ้าของกัดเนี่ยเราควรไปแจ้งใครก่อนครับ
ครับแน่นอนเลยครับถ้าเกิดว่าถูกสุนัขจรจัดกัดเนี่ยนะครับสิ่งแรกที่ต้องทำเลยก็ไปหาหมอนะครับรักษาบาดแผลเรียบร้อยเนื่องจากว่าสุนัขเนี่ยมีโรคพิษสุนัขบ้าซึ่งเป็นอันตรายมากเลยครับเมื่อรักษาพยาบาลตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเก็บค่ารักษาพยาบาลไว้นะครับว่าเสียไปเท่าไหร่แล้วนำไปเรียกร้องเอากับอบต.หรือเทศบาลซึ่งอยู่ในเขตนะครับไปยื่นขอรับค่าเสียหายที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับหรือจะไปยื่นที่ปศุสัตว์อำเภอหรือปศุสัตว์จังหวัดนะครับส่วนถ้าเป็นกรณีที่ถูกสุนัขจรจัดกัดในพื้นที่ของนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรหรือนิติบุคคลอาคารชุดเนี่ยนะครับก็สามารถเรียกร้องค่าเสียหายเอากับนิติบุคคลที่บริหารหมู่บ้านจัดสรรนั้นหรืออาคารชุดนั้นได้ครับ
เรามาดูข้อกฎหมายกันบ้างครับมันมีอะไรเกี่ยวข้องกันบ้างครับสำหรับเรื่องนี้ทนายครับ
ครับสุนัขเนี่ยถือเป็นสัตว์ควบคุมนะครับตามพระราชบัญญัติโรคพิษสุนัขบ้าพ.ศ. 2535 นะครับเนื่องจากว่าโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยเป็นโรคที่อันตรายนะครับแล้วก็สร้างความเดือดร้อนเสียหายให้กับประชาชนในวงกว้างนะครับจึงมีกฎหมายขึ้นมาระบุว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะต้องมีการนำไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้านะครับเมื่อฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยก็จะได้หลักฐานการฉีดวัคซีนไม่ว่าจะเป็นป้ายคล้องคอหรือว่าสมุดข้อมูลประจำตัวของสัตว์นั้นนะครับหากไม่มีเนี่ยเจ้าหน้าที่ของอบต.ของเทศบาลหรือรวมทั้งเจ้าหน้าที่ของปศุสัตว์เนี่ยพบเห็นนะครับก็สามารถที่จะจับมาหรือว่าจัดการกับสัตว์นั้นได้ครับโดยมาตรา 9เนี่ยนะครับบัญญัติไว้ว่าสัตว์ควบคุมใดนะครับถ้าไม่มีเครื่องหมายประจำตัวสัตว์ว่าได้รับการฉีดวัคซีนแล้วเช่นไม่มีป้ายคล้องคอหรือไม่มีสมุดประจำตัวนะครับหากเจ้าพนักงานท้องถิ่นพบเห็นเนี่ยก็สามารถที่จับกุมสัตว์นั้นได้กักขังไว้ได้จนกว่าจะมีเจ้าของมารับหากไม่มีเจ้าของมารับเนี่ยเจ้าพนักงานท้องถิ่นเนี่ยก็มีอำนาจในการที่จะทำร้ายสัตว์นั้นได้ครับ
ไอ้คำว่าเจ้าพนักงานท้องถิ่นเนี่ยหมายถึงใครและประกอบด้วยใครบ้างครับทนาย
คำว่าเจ้าพนักงานท้องถิ่นเนี่ยครับมีบัญญัติไว้ในมาตรา 4 นะครับบัญญัติว่าเจ้าพนักงานท้องถิ่นเนี่ยหมายความว่า 1 นายกเทศมนตรีหรือนายกเทศบาลนะครับ 2 ประธานกรรมการสุขาภิบาล 3 ผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นๆนะครับ 4 ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร 5 ปลัดเมืองพัทยาและ 6 หัวหน้าผู้บริหารท้องถิ่นหรือนายกอบตนะครับ
เจ้าพนักงานท้องถิ่นที่ว่ามาตรงนี้ไม่เห็นมีปศุสัตว์ตามที่ทนายกล่าวว่าสามารถแจ้งกับปศุสัตว์ได้มันมีข้อกฎหมายตรงไหนหรือเปล่าครับทนาย
ในกรณีของกรมปศุสัตว์นะครับ เนื่องจากว่าปัจจุบันนี้มีประกาศของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ แต่งตั้งโดยกำหนดให้ผู้ดำรงตำแหน่งในกรมปศุสัตว์เป็นเจ้าพนักงาน มีอำนาจหน้าที่เช่นเดียวกับเจ้าพนักงานท้องถิ่นนะครับ หากเกิดความเสียหายหรือได้รับความเสียหายจากสุนัขจรจัดเนี่ยก็สามารถเรียกร้องเอากับกรมปศุสัตว์ได้เช่นเดียวกับอบต.หรือเทศบาลครับ
แล้วสำหรับกรณีนิติบุคคลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรนิติบุคคลหมู่บ้านเอื้ออาทรนะครับนิติบุคคลอาคารชุดหรือคอนโดมิเนียมต่างๆเนี่ยเราสามารถไปเรียกร้องเอาได้ในกรณีไหนบ้างครับทนาย
ในส่วนของนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรหรือนิติบุคคลของอาคารชุดนะครับเขาเนี่ยมีหน้าที่ในการดูแลพื้นที่ส่วนกลางรักษาความปลอดภัยให้กับสมาชิกหรือผู้ที่ไปติดต่อและใช้ประโยชน์ในหมู่บ้านจัดสรรนั้นๆนะครับหากคุณไปถูกสุนัขจรจัดกัดในพื้นที่ของหมู่บ้านหรืออาคารชุดที่อยู่ในความดูแลของนิติบุคคลนั้นๆนะครับก็สามารถเรียกร้องค่าเสียหายเอากับนิติบุคคลที่บริหารหมู่บ้านหรืออาคารชุดนั้นได้แต่ถ้าเกิดกรณีที่คุณไปถูกสุนัขจรจัดกัดหน้าหมู่บ้านนะครับซึ่งไม่ได้อยู่ในพื้นที่การดูแลของนิติบุคคลนะครับก็ไม่สามารถที่จะเรียกร้องค่าเสียหายเอากับนิติบุคคลนั้นๆได้แต่คุณสามารถไปเรียกร้องค่าเสียหายเอากับอบต.เทศบาลหรือกรมปศุสัตว์ตามที่ได้กล่าวมาแล้วได้ครับผมยกตัวอย่างให้ฟังชัดๆเลยนะครับในกรณีที่คุณถูกสุนัขจรจัดกัดในพื้นที่ของคอนโดมิเนียมคุณก็สามารถเรียกร้องเอากับนิติบุคคลที่ดูแลคอนโดมิเนียมนั้นได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณเดินออกจากคอนโดมิเนียมนั้นไปแล้วไปบริเวณฟุตบาทหน้าคอนโดมิเนียมคุณถูกสุนัขจรจัดกัดเนี่ยคุณไม่สามารถเรียกร้องเอากับนิติบุคคลได้เพราะว่าไม่ได้อยู่ในพื้นที่การดูแลของนิติบุคคลแล้วแต่คุณต้องไปเรียกร้องเอากับหน่วยงานที่ดูแลในพื้นที่นั้นๆครับ
ก็สรุปได้ว่าเมื่อคุณโดนหมาจรจัดกัดครับแน่นอนคุณไปทำแผลที่โรงพยาบาลให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็เก็บใบเสร็จอะไรให้เรียบร้อยแล้วไปเรียกร้องเอาจากหน่วยงานพื้นที่ใกล้บ้านท่านไม่ว่าจะเป็นอบต.อบจ.นะครับปศุสัตว์รวมถึงนิติบุคคลที่ดูแลพื้นที่ที่ท่านโดนกัดอยู่ครับฝากติดตามเพจทนายสามารถรวมถึง YouTube Channel คุยกันได้ไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้ผมพลและทนายสามารถคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยถ้าเราไปเรียกร้องตามไอ้ที่เราว่ามาเนี่ยแล้วปรากฏว่าเขาไม่ยอมจ่ายอ่ะเราไปทำไงดี
ถ้าเป็นเทศบาลเป็นอบต.หรือว่าปศุสัตว์เนี่ยแล้วเขาไม่ยอมจ่ายก็ไปฟ้องที่ศาลปกครองเรียกค่าเสียหายนะครับส่วนถ้าเกิดเป็นนิติบุคคลเนี่ยก็ฟ้องที่ศาลยุติธรรมทั่วไปเลยเหมือนคดีแพ่งทั่วไปนั่นแหละ